สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจกันนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากคุณสันติสุขมะโรงศรีและคุณอัญชลีไพรีรักษ์นะครับ ซึ่งเป็นสองผู้ประกาศของ Top News คุณสันติสุขมะโรงศรีนั้นได้เขียน Facebook ในวันนี้นะครับบอกว่า จำเลยสองพี่น้องมาทำเรื่องประกันตัว คดีโจทก์คนเดิมแล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่า ทนายบอกว่าเฉพาะที่แกดูแลคดีที่โจทก์คนนี้ฟ้อง17คดีศาลยกฟ้องไปแล้ว14ที่เหลืออยู่ในขั้นตอนเริ่มต้น แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าทางเรามาศาลด้วยมือสะอาดไม่เคยดีดดิ้นว่าโดนนิติสงครามแต่ถ้าใครไม่สะอาดเราสงวนสิทธิ์มั่นใจศาลยุติธรรมเสมอ เสร็จเรื่องกลับไปส่องมะเขือเทศ นี่เป็นความเคลื่อนไหวของคุณสันติสุขมะโรงศรีแล้วก็แนบภาพเนี่ยนะครับ ที่ถ่ายคู่กับ คุณอัญชลีไพรีรักษ์หรือว่าพี่ปองเนี่ยนะครับบริเวณหน้าศาลอาญา จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคุณสันติสุข กับคุณอัญชลีนั้นเนี่ยนะครับก็มีโจทย์คนเดียวกันกับผม สถาพรเกื้อสกุลแล้วก็น้องหมิวอุบลรัตน์เถาน้อยนะครับซึ่งเราสองคนเองก็โดนกันหลายคดีเช่นเดียวกัน แล้วก็บางคดีนั้นเนี่ยนะครับศาลก็ ยกฟ้องในชั้นไต่สวนบางคดีนั้น ศาลก็ยกฟ้อง ในศาลชั้นต้นแต่ว่า กรณีที่ศาลยกฟ้องเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าโจทก์รายนี้ก็ส่งทนายความไปดำเนินการในการยื่นอุทธรณ์ ก็เป็นสิทธิ์นะครับของโจทก์ในการที่จะดำเนินการได้ แต่ว่า เราทุกคนเนี่ยนะครับไม่เคยคิดที่จะ หนีกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ไม่เคยกล่าวหาใคร นะครับก็เดินหน้าสู่กระบวนการยุติธรรมตาม สิ่งที่ควรจะเป็น นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกาศในส่วนของ Top News นะครับ ไม่ว่าคุณกนก รัฐวงศ์สกุลคุณธีระธัญไพบูลย์ คุณต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์ นะครับ หลายๆคน เราก็ โดนคดีความจากโจทก์รายเดียวกันนี้ เหตุผลเนี่ยนะครับก็คือการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้อง กับตัวโจทก์ บางครั้ง มีบุคคลที่ พูดถึงโจทก์เนี่ยนะครับ ทางการเมือง นะฮะบุคคลในทางการเมืองพูดถึงโจทก์ เราก็นำเสนอข่าวปรากฏว่าโจทก์ก็ให้ทนายความนั้น ไล่ฟ้อง เป็นแบบนี้นะครับเป็นการฟ้องในลักษณะของการฟ้องหมิ่นประมาท ก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันก็เป็นกำลังใจให้ นะครับทั้ง คุณหนุ่มสันติสุขและก็พี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์นะครับเราเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นเราทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงที่ สุจริต นะครับ ดังนั้น ความดีและก็สิ่งที่ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตนั้นจะคุ้มครอง คุณหนุ่มสันติสุขและก็พี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์ ก็ขอกำลังใจจากแฟนๆของคุณหนุ่มและก็พี่ปองเนี่ยนะครับ ในการส่งกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับ